เรามาสวดพระคาถาสมหวังหรือพระคาถามหาลาภร่วมกันนะครับ สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธอิติปิโสภะคะวา พุทโธอิติปิโสภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหัง อิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธ สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธอิติปิโสภะคะวา พุทโธอิติปิโสภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหัง อิติปิโสภะคะวา สัมมาสัมพุทโธ สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธอิติปิโสภะคะวา พุทโธอิติปิโสภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหัง อิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธ สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธอิติปิโสภะคะวา พุทโธอิติปิโสภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหัง อิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธ สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธอิติปิโสภควา พุทโธอิติปิโสภควาติ อิติปิโสภควาอะระหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธ อิติปิโสภควา พุทโธ อิติปิโสภควาติ อิติปิโสภควาอะระหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธ อิติปิโสภควา พุทโธ อิติปิโสภควาติ อิติปิโสภควาอะระหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธ อิติปิโสภควา พุทโธ อิติปิโสภควาติ อิติปิโสภควาอะระหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธ อิติปิโสภควา พุทโธ อิติปิโสภควาติ อิติปิโสภควาอะระหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธอิติปิโสภควา พุทโธอิติปิโสภควาติ อิติปิโสภควาอะระหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทโธอิติปิโสภควา พุทโธอิติปิโสภควาติ อิติปิโสภควาอะระหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธอิติปิโสภควา พุทโธอิติปิโสภควาติ อิติปิโสภควาอะระหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทโธอิติปิโสภควา พุทโธอิติปิโสภควาติ อิติปิโสภควาอะระหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธอิติปิโสภควา พุทโธอิติปิโสภควาติ อิติปิโสภควาอะระหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทโธอิติปิโสภควา พุทโธอิติปิโสภควาติ อิติปิโสภควาอะระหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธ อิติปิโสภะคะวา พุทโธ อิติปิโสภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหัง อิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธ สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธ อิติปิโสภะคะวา พุทโธ อิติปิโสภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหัง อิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธ สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธ อิติปิโสภะคะวา พุทโธ อิติปิโสภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหัง อิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธ